ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทางสิบหก สิงหา ก็ ทุกคลิปทุกครั้ง ทุกแนวทาง ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการ รับชมด้วยครับนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่น สี่วิ่งสี่รองหก วิ่งสี่รองหกนะ ท่านผู้ชม ก็แบ่งปันสี่รองหก ขอบคุณมากครับนะ แบ่งปันสองตัว เป็นแนวทาง สี่แล้วก็หกนะสองตัว เด่นตัวรองตัวนะ ใบนี้ครับ ก็สองฝั่ง สองฝั่ง สองฝั่งไม่ครบรอสอนอเป็นแนวทาง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย แบ่งปันเก้าหนึ่ง สองห้า เก้าหนึ่งสองห้า สี่นะท่าน ฝั่งขวาหกเจ็ด แปดศูนย์สาม ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ ในทางที่แล้วฝั่งขวาก็ผ่าน สองตัวฝั่งซ้ายผ่านตัวนะท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันสองฝั่ง เป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ โขนพี่พร ครบสอนอบน แบ่งปันแนวทางครบสิบหน่วยบนนะ จากฝั่งซ้าย จากฝั่งขวานะท่านจากฝั่งขวาไปซ้าย หกตัว แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปผ่านนะสรุปผ่าน แนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะ สี่หนึ่ง สามหกก็ผ่านศูนย์สามก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแปดศูนย์สี่หกเจ็ดห้า แปด ศูนย์สี่หกเจ็ดห้า ก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ท่านผู้ชมครับนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากนะและก็ อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดคอม กดติดตามนะท่านคอมเมนต์ด้วย ครับนะ ใบนี้ครับ ท่านนี้ แบ่งปันคู่ตดบนล่าง แบ่งปันวินห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ แล้วก็รูปห้ากับหกนะรูปห้ากับหก แล้วก็จับคู่ห้าสามห้าสี่ห้าห้า หกสามหกสี่หกห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แบ่งปันรวมสิบสองชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็ว ทันใจ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ขุนพี่พรเต็มสองตัวโบนสามสูตรชูน ก็เป็นแนวทางเต็ม สิบน้อย แบ่งปันสามเทียวชูนชูนนะ ก็แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามชนเต็มสอง เต็มห้า เต็มหก เต็มแปดนะ แบ่งปันชนสี่ตัวสี่เต็มนะ เต็มสองห้าหกแปด ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับแสงเดือนแนวทางล่างแบบสี่ตัว ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วครับท่านผู้ชม แบ่งปันศูนย์หนึ่งสามสี่สรุปแล้วผ่านผ่านสี่ ผ่านสี่หลัก สิบล่างนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลยนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็ แบ่งปัน สี่ห้าสองเก้า สี่ห้าสองเก้านะ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง แสงเดือนเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ก็แนวทางสิบล่าง Pimmy แนวทางสิบล่าง Pimmy นะ แบ่งปันศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่ง สามหก เจ็ดเก้าสองสี่ แบ่งปันเป็ดตัวนะ แบ่งปันเป็ดตัวเป็นแนวทางสิบล่าง Pimmy ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมเราไปชม แนวทางหลักหน่วยกันบ้างนะ แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยครับท่าน Pimmy แบ่งปัน หนึ่งสี่ ห้าหก เจ็ด แปด ศูนย์สองเป็ดตัวเช่นกันนะ Pimmy ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง เป็นแนวทางใบนี้ก็แนวทางหลักน้อย ขอบคุณมากครับนะแนวทางเอ้ยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ก็ ขอบคุณมากต่อ ไปครับท่านนี้ ใบนี้ครับท่านผู้ชมนะ ท่านนี้ก็แบ่งปัน แบ่งปัน เด่นเก้ารองสี่นะและก็ชุดบนเก้าสี่ เก้าสามเก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ห้าสามห้าหนึ่ง วินเก้าสี่ศูนย์หนึ่งสามห้านะ วินเก้าสี่ศูนย์หนึ่งสามห้า ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับดับบนรัชนกนะ ดับบนตัวเดียวรัชนก ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับสี่นะท่านดับสี่ ดับตัวเดียวสี่นะ ดับสี่ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็ดับเก้านะดับแปดดับเก้าเนาะก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสี่ตัวเดียวเป็นแนวทางดับ บนนะ ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่าน ก็แคปหน้าจอได้นะแคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับใบนี้ครับ สิบหน่วยบนล่าง สิบหน่วยบนล่าง แบบสองตัว แบบสองตัว แบ่งปันห้าศูนย์นะแบ่งปันห้ากับศูนย์นะ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็สี่หนึ่งนะท่านก็ผ่าน ผ่านสิบ บนสิบล่างแล้วก็หน่วยบนเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าศูนย์นะห้าศูนย์นะ แบ่งปันห้ากับศูนย์นะ แนวทางที่แล้วก็สี่หนึ่ง ก็ผ่านนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ยเราไปชมการใบนี้ครับท่าน แนวทางสองตัวล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะแปดเก้าผ่าน สองหนึ่งก็ผ่าน สี่หกก็ผ่าน ก็แบ่งปันสองแถวจับคู่นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันคู่ แบ่งปันห้าเก้าศูนย์จับคู่กับห้าหกเจ็ดนะ สองแถวจับคู่ก็แบ่งปันคู่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านสี่หกครับท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าชุดเป็นแนวทางครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ ที่แบ่งปันนะ อย่างเร็วเร็วทันใจ ขอบคุณอย่างมากจริงๆต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับสิบหน่วยสองเที่ยว สิบหน่วยสองเที่ยวนะ ก็ แบ่งปัน เที่ยวที่หนึ่งห้า สี่เจ็ด เที่ยวที่สอง แปดเก้าสามหกเจ็ดนะ เที่ยวที่หนึ่งแล้วก็เที่ยวที่ สองชูนเจ็ดนะชูนเจ็ด ชูนเจ็ดตัวต่างก็คือห้าสี่ ห้าสี่กับ แปดเก้า แปดเก้าสามหกนะ ศูนย์เจ็ดตัวต่างก็คือห้าสี่และก็แปดเก้าสามหก ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปครับท่านคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม